กำลังจะมาต่อด้วยเมนูที่สองนะคะ ผัดหมี่โบราณนะคะ ผัดหมี่ โบราณ ผัดหมี่แล้วก็ ข้างบนก็จะมีถั่วงอก ถั่วงอกทำ ถั่วงอกจาก ธรรมชาตินะคะ ถั่วงอก วันนี้จะทำ กินชอบบางครั้งคิดถึงบ้านทำง่ายๆกินผัดหมี่โบราณค่ะ เมนูวันนี้ทำง่ายผัดหมี่โบราณ ผัดหมี่บ้านเฮาแม่พี่น้อง เส้นเล็ก ผัดหมี่บ้านเรา นี่ก็ตอนแรกก็ทำน้ำซอสก่อนค่ะ ทำน้ำซอสก่อนนะคะ ผัดหมี่โบราณ เฉพาะเส้นหมี่ผัดง่ายๆไหมคะ ใส่น้ำซอสใส่ สิ ก่อนอันนี้มี ใส่ ซีอิ๊วดำนิดหน่อย ใส่กระเทียม ใส่ พริกใส่หอม เดี๋ยวค่อยมาปรุงค่ะ แต่อันนี้ เราทำเส้นหมี่ ผัดเส้นหมี่ อันนี้เส้นหมี่เล็กค่ะ ชอบทานเส้นเล็ก เส้นใหญ่แล้วแต่คนชอบ ทำเส้นหมี่ไว้แล้ว เราก็จะมาทำ ไข่นะคะ ตั้งกระทะไว้แล้วนะคะ ตั้งกระทะไว้แล้ว แล้วก็มา จะทำไข่ คิดถึงบ้านค่ะ ทำไข่ เจียวราด หั่นราดเหมือนบ้านเรานะคะ นะคะ คิดถึงบ้าน สมัยย่ามบุญบ้านเฮานั่นแหม่แต่ว่าบ่มีซอสแดง ผัดหมี่สีแดงราด พริก อันนี้เราก็มาทำ เส้นหมี่ ง่ายใช่ไหมเส้นหมี่ค่ะ เราก็จะมาตั้งกระทะไว้แล้วก็จะ มาทำ ไข่เจียวนะคะ อันนี้เทราดลงไปเลยค่ะ เทบางๆทำแบบนี้ นะคะ ทำทุกวันดูสิคะ ทำไข่เจียว เทราดลงไปก็จะเจียวไข่ให้มันบางค่ะ แล้วก็จะไปหั่น ให้สุกเหลืองมากไหมไข่ค่ะ ดูสิคะ แล้วก็ยกกระทะกิ้งไปกิ้งมาพอไข่เหลืองอลาม แล้วค่อยนะคะ ดูสิคะ น่าทานไหม เราจะทำหมี่โบราณห่อไข่นะคะ ดูสิคะน่าทานไหมทำเหลืองๆพอทำเสร็จแล้วก็จะมาหั่นค่ะ มาหั่นแล้วก็ ราดน่าอร่อยไหมคะน่าอร่อยเนาะ ถึงบ้านน่าอร่อยทำหั่นใส่หอม หั่นหอมหัวใหญ่ใส่ใส่ซอย ทำใส่หอม ดูก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยซอยหอม ดูเราจะมากลับด้าน เราจะมากลับด้านไข่นะคะไข่แล้วค่อยมาหั่นค่ะ อันนี้ได้ไหม พอไข่เหลืองๆนิดนึงรอนิดนึงค่ะ ไข่เหลืองแล้วก็มาหั่นนะคะ รอไข่เหลืองแล้วเราก็มาหั่นแล้วก็ราดกับ ไข่เหลืองราดกับพริก ก็จะทำให้น่าทานน่าอร่อยมากนะคะ นี่มีสมัย สมัยก่อนแม่ผัดหมี่บ้านเฮาแม่แซ่บแซ่บไปโรงเรียนแม่ค่ะญาติกันเนาะ ไปโรงเรียนญาติกันว่าซั่นเนาะ มี ผัดหมี่ผัดหมี่ ผัดหมี่ใส่ไข่นะ ผัดหมี่บ้านเฮานั่นแหม แซ่บหลายญาติกันตะพึดตะพือ ดูสิคะ แล้วก็มาเราก็จะมาหั่นไข่นะคะ เราจะมาหั่นไข่ เราจะหั่นไข่ในกระทะได้ไหมเนี่ย เราใช้นี่หั่นไข่ในกระทะ หั่นไข่ก็ได้ หั่น เราแยกไข่ แล้วเราก็อย่าเอาไข่ลงใน หั่นไข่ใส่ เล็กๆหั่นไข่ พอไข่สุกเราก็จะเอามาหั่น มันก็จะอันน่าอร่อยมากค่ะทานกับ พริก ทานกับ ถ้าคนไหนชอบเผ็ดเอาพริกพริกป่นใส่นะคะ ปรุงตามใจชอบพริกน้ำปลา ปรุงตามพริกน้ำปลาแล้วก็ เราจะเติม ผักลงไปด้วยนะคะ เราเติมผักลงไปด้วยค่ะ เป็นแต่แซ่บด้วย เติมผักลงไปได้เลยค่ะนะคะ เติมผัก เราก็จะมากินกับแตงกวาหรือว่าถั่วงอกได้ค่ะ กินกับแตงกวาถั่วงอกได้นะคะ นี่นะคะ มันก็น่าทานนะคะ ทำน่าทานนะคะ เราก็จะมากินกับ ผักแตงกวาสารพัดอย่างนี้เลยนะคะ เก็บไว้ให้ดีๆ ที่ชอบทำ เราจะมาทำ แล้วก็จะโรย สุดท้ายเราก็มาหั่นไข่ หั่นไข่ เราจะมาหั่นไข่กันนะคะ หั่นไข่นะคะ หั่นไข่ใส่ เราจะมาหั่นไข่ตัวนี้ดูสิคะ ผัด ผัดหมี่โบราณแหมสมัยเป็นเด็กน้อยแหมห่อใส่ใบตองเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ตอนนี้เราก็จะมาหั่นไข่วางข้างบน แล้วก็ปรุงด้วยพริก พริกน้ำตาลแล้วแต่ชอบนะคะ ผัดหมี่โบราณของ Vivi ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ เดี๋ยววีกำลังจะมาหั่นไข่ค่ะ จะมาหั่นไข่นะคะ เลิศไหมคะหั่นไข่ เดี๋ยวหั่นไข่ Vivi จะเอาไข่ลง จะกลับไข่จะเอาไข่ลงบน เอาไข่หั่นไข่นะคะ สวยไหมคะหั่นไข่ ดูสิคะ เราจะหั่นไข่หอมมากเลย ดูอันนี้ไข่ไข่นี่ เราจะเอามีดมาหั่นไข่ ดูสิคะไข่น่าทานไหมเนี่ย น่าทานมาก อืม พี่กำลังจะหั่นไข่นะคะ ไข่ที่เจียวเมื่อกี้ เราจะหั่นเป็นยิ่งเฉียงเฉียงอย่างนี้ก็ได้หั่นยาวๆ อยู่บ้านเฮาเนาะอันเป็นงานบุญหั่นไข่จังซี่เซ เพิ่นก็หั่นไข่แต่ว่าเป็น เดี๋ยวจะไปซื้อซอสแดงๆคิดถึงบ้าน ไข่เราจะหั่นเล็กๆ หั่นใหญ่ๆ หั่นเล็กๆได้หมดนะคะ แล้วก็เอาไข่ไปโรยที่ เนาะเอาหั่นไข่ หั่นไข่ไปโรย ไปโรยที่เส้นที่เราทำมาค่ะ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ โอ้ยน้ำลายไหล ดูสิ จะเอาไข่ไป ฟุบ เอาไข่ไปวางแล้วนี่ คิดฮอดงานบุญบ้านเฮาบ่แนวไข่ไปวางแล้วค่ะ สะใจไหมเนี่ย เอาพริกป่นแซ่บค่ะ ไข่หอม เราจะมาไข่เป็นแผ่นไปวางแล้วก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ เติมพริกป่นน้ำปลามะนาวตามใจชอบนะคะ ผัดหมี่ผัดหมี่โบราณนะคะ ผัดหมี่ก็คือยังผัดไทยเนาะแซ่บแซ่บเดี๋ยวใส่พริกป่นลงไปนี่เดี๋ยวจะใส่พริกป่นมะนาวลงไปแซ่บนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะคะ Fantastisch Kochen บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ทำเป็นทุกอย่าง